เป็นหลายอยู่ค่ะ สาธุ ขอให้ได้อยู่ได้กินเด้อพ่ออีแม่เอ้ย หลายอยู่พี่น้องหลายหลาย กำลังออกใหม่อยู่ก็มี พี่น้องย่างอ้อมกัน อันนี้ต้นนี้ก็ออกแล้วพี่น้องนี่เด้ ตุ่มตะเปาะแตะแปะ เป็นหลายบ่พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งน้ำกันดูพี่น้อง นี่กำลังแตกออกอีกเห็นบ่ งานี่ มีสองอันนั้นออกก่อนหมู่พี่น้องก็เลยใหญ่กว่าหมู่ อันนี้ก็กำลังแตกออก ฝั่งข้างนี้ร่วงแล้ว หลายต้นอยู่พี่น้องถ่ายให้เบิ่งทีละต้นเด้อ ต้นดอกทุเรียนนี่แหละดอกทุเรียนเนี่ยพี่น้อง หมด เบิ่งว่าสิจับลูกบาดเนี่ยเป็นดอกแล้วดอกร่วงแล้วก็จับลูกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยขวนเขาเหนียวอยู่ เพิ่นให้ฮอร์โมนขวนพันขวนอันขวนเหนียวอยู่ เพิ่นเอาฮอร์โมนมาสีดขวนเหนียวอยู่พี่น้องเหนียวเหนียว ไม่มีปัญหา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามคอยติดตามตอนต่อไปนะคะถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆค่ะ เป็นพั่วเป็นพวงอยู่พี่น้อง จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า ดอกทุเรียนคำปิ่นจ้า สวยๆ ดอกเขากำลังเริ่มบานแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพั่วอยู่นี่ จ้า ขอบคุณจ้า ต้นนี้ก็เป็นแล้วพี่น้อง เป็นหน่วยเดียว เป็นหน่วยเดียวตะโปะ เดี๋ยวค่อยเบิ้งเขาไปเรื่อยๆค่ะ ต้นนี้ก็เป็นแล้วเด้ นี่ต้นนี้เป็นหน่วยเดียว ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิปค่ะ ยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง